สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคะในคลิปนี้นะคะจะเป็นเรื่องการนำเสนอข้อมูลนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะชั้นประถมศึกษาปีที่5นะคะเป็นอย่างไรเรามาดูกันเลยนะคะ เรามาดูนะคะการอ่านแผนภูมิแท่งนะคะและแผนภูมิเปรียบเทียบ ลักษณะนี้นะคะคือกราฟแผนภูมิแท่งนะคะขอลบตรงนี้ก่อนชิบ เรามาดูองค์ประกอบของมันนะคะมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะคะเส้นตั้งตรงนี้นะคะเราจะเรียกว่าเส้นแสดงจำนวนส่วนใหญ่นะคะค่าจำนวนเนี่ยเราจะไว้แกนตั้งนะคะ นะข้างบนสุดนี่คือส่วนที่สำคัญมากนะคะคือชื่อแผนภูมินะคะชื่อแผนภูมิเนี่ยจะบอกถึงว่ากราฟแผนภูมิตัวเนี้ยนะคะแผนภูมิแท่งตัวเนี้ยพูดถึงเรื่องอะไรนะคะอย่างอันนี้จำนวนนักเรียนที่เข้าใช้ห้องสมุดใน1สัปดาห์นะคะ ก็คือบอกถึงจำนวนนักเรียนนั่นเองนะคะ ตัวนี้คือตัวแผนภูมินะคะก็เป็นลักษณะเป็นแท่งสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเส้นแกนนอนนะคะจะแสดงถึงข้อมูลของแต่ละรายการที่เขาพูดถึงอย่างอันเนี้ยเขาพูดถึงใน1สัปดาห์ใน1สัปดาห์ก็คือเป็นแต่ละวันใช่ไหมลูกตรงนี้เขาเลยเขียนว่าวันนะคะก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะคะและตรงนี้นะคะต้องเริ่มที่0เสมอนะคะ และตรงนี้คืออะไรมีเส้นหยักๆขึ้นมานะคะเขาเรียกว่าตัวย่นระยะค่ะเพราะอะไรต้องมีตัวย่นระยะ บางกราฟก็ไม่มีนะคะถ้ากราฟที่ไม่มีเนี่ยระยะห่างช่วงเนี่ยต้องเท่ากันทั้งหมดนะคะที่มีการย่นระยะเพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงมันไม่เท่ากันนะคะช่วงตรงนี้ คือเราไม่ได้สนใจแบบว่าอย่างตรงนี้นะคะ230 210ไปเป็น230เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ลูก20ใช่ไหมคะระยะห่างเนี่ยมันห่างกันช่วงละ20 20 20หมดเลยใช่ไหมลูก แต่จาก0ถึงตรงนี้มันไม่ได้ห่าง20เห็นไหมคะเราเลยต้องใช้ตัวย่นระยะ เพื่ออะไรเพื่อว่ากราฟมันจะได้ไม่ยาวเกินไปใช่ไหมคะและข้อมูลที่เราสนใจเนี่ยมันอยู่ในช่วง200ถึง300นะคะเพราะฉะนั้นตั้งแต่0ถึง210ตรงนี้เขาก็เลยย่นระยะเอาไว้นะคะเพราะข้อมูลมันเกินตรงนั้นไปอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นจำเอาไว้ถ้ามีตัวย่นระยะนะคะระยะห่างตรงนี้ เราก็คือเริ่มต้นใหม่เลยนะคะไม่จำเป็นต้องเท่ากันไม่อาจต้อง0ถึงตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเป็น20ก็ได้นะคะก็คือเราย่นระยะมาแล้ว นะคะแต่ถ้าเกิดไม่มีตัวย่นระยะเราต้องให้ทุกช่วงมันเท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นจาก0ถึงเส้นแรกก็ต้องมีระยะห่างที่เท่าๆกันทั้งหมด นะคะ คราวนี้เรามาดู เรามาลองดูแผนภูมิอันนี้กันนะคะแผนภูมิอันนี้นะคะชื่อเรื่องก็คือข้างบนใช่ไหมลูกจำนวนสัตว์ในฟาร์มเจริญรุ่งนะคะแกนตั้งคำนวณข้อมูลเป็นตัวนะคะส่วนแกนนอนเราก็มารู้และอะไรเป็นตัวก็คือชนิดของสัตว์นั่นเองมีม้าวัวหมูไก่แล้วก็เป็ดนะคะเริ่มที่0 เอามาดูถ้าเกิดเขาถามว่าฟาร์มเจริญรุ่งเนี่ยมีสัตว์ชนิดใดมากที่สุดถ้าเรามองเป็นแผนภูมิปุ๊บเราจะเห็นเลยแผนภูมิที่สูงที่สุดใช่ไหมคะก็คือไก่นั่นเองแล้วมีจำนวนกี่ตัวเราก็ไล่นะคะจากตรงนี้เราวัดความสูงมาหาเส้นกราฟมาหาเส้นแกนตั้งตรงนี้นะคะตรงกับเลข160ก็แสดงว่ามีไก่อยู่160ตัวนั่นเอง ถ้าเกิดเขาถามว่าฟาร์มเจริญรุ่งมีวัวมากกว่าเป็ดอยู่กี่ตัว เราก็มาดูวัว วัวมีกี่ตัวคะ เราอ่านกราฟนะคะกราฟมันขึ้นมาถึงตรงนี้จุดยอดของมันใช่ไหมคะแล้วก็ไล่ไปดูที่เส้นจำนวนคือ140เราอาจจะเขียนกำกับเอาไว้นะคะ140เปรียบเทียบวัวกับอะไรลูกเป็ดเป็ดแล้วก็ลากขึ้นมาปุ๊บ120ใช่ไหมคะมันอยู่ จาก120เกินมาประมาณครึ่งหนึ่งนะไหมคะระหว่าง120กับ130ก็คือ100เท่าไหร่ลูก125นั่นเอง นะคะนักเรียนต้องรู้ว่าตรงนี้ช่วงหนึ่งเนี่ย มันเพิ่มขึ้นทีละ10ใช่ไหมลูกเพราะนั้นแค่ครึ่งเดียวก็คือ5นะคะตัวนี้ที่มีตัวย่นระยะเพราะว่าตรงนี้มันเริ่มขึ้นมาเป็น100เลยนะคะตรงนี้ระยะห่าง100เขาไม่สนใจ100ข้างล่างนะคะเขาให้มันเริ่มที่100ตรงนี้แล้วค่อยเพิ่มทีละ10 10 10 10 10นะคะก็เลยต้องใส่ตัวย่นระยะ ถามว่ามีมากกว่าอยู่กี่ตัวก็คือจับไปลบกันใช่ไหมลบเอา140ลบ125นะคะได้15ตัวเป็นคำตอบ ถ้าเกิดเขาถามว่าฟาร์มเจริญรุ่งมีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัวนักเรียนก็ต้องมาหาทุกตัวเลยม้าตรงกับ110ใช่ไหมคะหมูตรงกับ130ไก่ตรงกับ160แล้วก็จับทั้งหมดมารวมกันนะคะเราก็จะได้คำตอบก็คือ665ตัวนั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมลูกการอ่านกราฟ อันนี้นะคะมาดูอันนี้บ้างอันนี้แหละเขาเรียกว่าแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบลักษณะจะต่างจากแผนภูมิแท่งธรรมดาตรงที่แต่ละข้อมูลเนี่ยจะมี2แท่ง เห็นไหมคะแต่ละข้อมูลจะมี2แท่ง ข้อนี้นะคะชื่อแผนภูมิก็คือจำนวนนักเรียนโรงเรียนเจริญทัศน์ประจำปีการศึกษา 2559 ถึง 2562 นะคะเส้นแกนตั้งตรงนี้ก็แสดงถึงจำนวนคนนะคะแกนนอนนี่คือปีการศึกษาซึ่งแต่ละปีการศึกษาเขาแบ่งออกมาเป็นเพศชายกับเพศหญิงใช่ไหมคะเขาเลยเป็นการเปรียบเทียบเพศชายกับเพศหญิงไปในตัวด้วยนะคะ ตรงนี้มีตัวย่นระยะอีกแล้วเห็นไหมคะจาก0ถึง300เนี่ยมันห่าง300ใช่ไหมลูกแล้วถ้อยนั้นมันค่อยห่างทีละ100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 เขาก็เลยใส่ตัวย่นระยะลงไปนะคะถ้าเกิดเขาถามว่าปี2560มีนักเรียนชายและนักเรียนหญิงกี่คนนักเรียนก็มาดูที่ข้างล่าง2560ชายคือสีฟ้า900ใช่ไหมคะหญิงคือสีส้ม950แล้วก็ตอบได้เลย ไปข้อที่2นะคะปีการศึกษาใดมีนักเรียนชายน้อยที่สุดมองด้วยตาก็เห็นแล้วใช่ไหมลูกนักเรียนชายคือสีฟ้าเราก็มาดูสีฟ้าของปีไหนที่มันน้อยที่สุด ก็คือปี2562นั่นเองมีอยู่แค่800คนนะคะ ข้อที่3ปีการศึกษาใดมีนักเรียนหญิงมากที่สุดและมีจำนวนทั้งหมดกี่คนผู้หญิงใช่ไหมลูกก็ดูสีส้มส้มนี้900ส้มนี้950มีใครมากกว่านี้ไหมไม่มีแล้วอยู่สูงสุดเลยก็ตอบปี2560นะคะซึ่งมีจำนวนผู้หญิง950คนนั่นเอง คราวนี้เรามาดูนะคะการเขียนแผนภูมิแท่งที่มีการย่นระยะของเส้นแสดงจำนวนนะคะ อย่างแรกเลยเราก็ลากส่วนของเส้นตรงนะคะแนวตั้งและแนวต่อแนวแกนนอนนะคะให้ตั้งฉากกันนะคะพบกันที่ศูนย์นะคะ แกนตั้งอย่างนี้เรียกแกนตั้งนะคะส่วนเส้นนอนเรียกแกนนอนซึ่งลูกศรนะคะจะมีที่แกนตั้งแกนนอนจะไม่มีลูกศรนะคะบางทีครูอาจจะใส่ผิดไปบ้าง นะคะอันนี้ก็ถูกต้องแล้วนะคะแกนนอนไม่มีลูกศรเพราะมีแค่มูลแค่เท่านี้นะคะส่วนแกนตั้งเนี่ย การแสดงจำนวนเนี่ยมันสามารถเพิ่มขึ้นไปได้เรื่อยๆนะคะ เราก็ใส่ตัวย่นระยะตรงนี้นะคะ เพื่ออะไรนะคะถ้าข้อมูลเนี่ย มีปริมาณมากนะคะเนี่ยก็มีค่าใกล้เคียงกันจะมีเส้นหยักเพื่อย่นระยะในช่วงนั้นนะคะ และช่วงที่ต่อจากนี้ไปมันต้องเพิ่มอย่างเท่าๆกันนะคะ เนี่ยอย่างอันนี้0ถึง15มันห่าง15ใช่ไหมคะ โทษทีห่าง15ใช่ไหมคะแต่ตรงเนี้ยมันเพิ่มขึ้นทีละ5 5 5 5 5เห็นไหมคะตรงนี้ก็เลยใส่ตัวย่นระยะเพราะมันห่างไม่เท่าเพื่อนนะคะเรามาเริ่มที่15เลย แล้วเราก็วาดกราฟแสดงจำนวนนะคะง่ายๆ คราวนี้เรามาดูนะคะการเขียนแผนภูมิแท่งแปะเปรียบเทียบนะคะ ก็คล้ายๆกัน นะคะแต่มันต่างกันตรงที่ว่าจะมีสัญลักษณ์แสดงข้อมูลแต่ละชุดด้วยว่า สีนะคะสีแท่งสองสีเนี้ยคืออะไรอันนี้สีออกเทาๆนะคะเป็นนักเรียนชายสีแดงเป็นนักเรียนหญิงนะคะชื่อแผนภูมิก็คือจำนวนนักเรียนชายและนักเรียนหญิงที่เข้าใช้ห้องคอมพิวเตอร์ นะคะตั้งแต่เดือนมกราถึงเมษาก็มีเดือนมกรากุมภามีนาเมษานะคะ ตรงนี้ก็เป็นเส้นแสดงจำนวน อันนี้ครูขอข้ามแล้วกันนะคะ Microsoft Office นะคะ ก็คือเราสามารถทำกราฟได้ง่ายๆเลยก็คือใส่ข้อมูลลงไป นะคะตรงนี้ก็คือประเภทของข้อมูล ABC นะคะนี่คือจะทำแผนภูมิเปรียบเทียบแล้ว นะคะนี่ก็ข้อมูลเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาธันวานะคะแล้วเราก็แค่มาร์กดำลงไป แล้วก็ไปเลือกแผนภูมิที่ต้องการนะคะกดปุ๊บมันก็จะออกมาเป็นกราฟเลยแล้วนักเรียนก็มาใส่ชื่อหัวข้อเอา นะคะ ง่ายๆคราวนี้มาอ่านกราฟเส้นกันบ้าง อันนี้เป็นจำนวนผู้เข้าใช้งานห้องสมุดนะคะในเวลา4เดือน กราฟเส้นนะคะก็จะมีแกนตั้งกับแกนนอนเห็นไหมคะแกนตั้งนี่คือจำนวนผู้เข้าใช้งานห้องสมุดนะคะเห็นไหมคะอันนี้ไม่มีตัวย่นระยะลูก แสดงว่าทุกช่วงต้องเท่ากันจริงไหมคะ0ไปเป็น100เนี่ยก็คือห่างกัน100 100ไปเป็น200ก็ห่างกัน100ก็คือห่าง100เท่ากันทั้งหมดเลยตั้งแต่เริ่มเลยนะคะแบบนี้ต้องก็จะไม่ต้องใส่ตัวย่นระยะก็ได้นะคะ เรามาลองดูกันตอนนี้นะคะ เดือนมกราเนี่ยนักเรียนก็มองเส้นไปเลยเราจะเจอจุดของมันนะคะก็หมายความว่ามกราเนี่ยมีผู้เข้าใช้ห้องสมุดเนี่ย600คน กุมภามี900 390นะคะมีนามี520เมษามี710นะคะพฤษภามี490และมิถุนามี470นะคะ อันนี้เขาชี้ให้ดูว่าเดือนมกราคมกุมภามีผู้เข้าใช้งานห้องสมุดทั้งหมดกี่คนนักเรียนก็จับมารวมกันแค่นั้นเอง600บวก390นะคะได้990ส่วนตรงนี้นะคะเดือนมีนาคมถ้าเกิดเขาถามว่ามีนาคมเนี่ยมีผู้เข้าใช้ห้องสมุดเนี่ยมากกว่าเดือนกุมภาเท่าไหร่นักเรียนก็เอา550มาลบกับ390ใช่ไหมคะ ก็ได้130คน ส่วนอันนี้ถ้าเกิดเขาถามว่าเดือนไหนมีผู้เข้าใช้ห้องสมุดมากที่สุดนะคะก็คือเราก็มาดูจุดสูงสุดของมันเลยก็คือ710ตรงนี้ใช่ไหมคะอยู่ที่เดือนเมษายนนั่นเอง แล้วก็เดือนมิถุนายนนะคะมีผู้เข้าใช้งานเท่าไหร่ก็เราก็มาดูที่เดือนมิถุนายนนะคะมีผู้เข้าใช้470คนนะคะ คราวนี้เรามาดูแบบฝึกหัดของนักเรียนกันหน้า94มาช่วยครูอ่านกราฟหน่อยแผนภูมิแท่งนี้นะคะ แสดงข้อมูลเกี่ยวกับอะไร ถ้าเกิดเขาถามแบบนี้นะคะก็คือชื่อหัวข้อข้อมูลอยู่ข้างบนนะคะนักเรียนลอกลงมาทั้งหมดเลยนะคะ ต้องลอกให้เหมือนเลยนะคะเพราะว่ามันแสดงถึงจำนวนนักเรียนป.1 ถึงป.6 นะคะที่ยืมหนังสือจากห้องสมุด ในสัปดาห์หนึ่งนะคะ เรียงลำดับชั้นตามจำนวนนักเรียนที่ยืมหนังสือจากมากไปน้อยง่ายมากเราก็มาดูนะคะที่แท่งไหนสูงที่สุดก็คือมากที่สุดใช่ไหมคะป.6 มาก่อนเลย รองลงมาก็เป็นป.4 นะคะ รองลงมาใครรองลงมาป.3 นะคะใครน้อยลงมาอีกก็คือป.5 แล้วก็ป.2 ป.1 นะคะ ถามว่าสัปดาห์นี้มีนักเรียนชั้นป.1 ถึงป.6 ยืมหนังสือกี่คนนักเรียนก็ต้องมานับทีละชั้นใช่ไหมลูกป.1 มีกี่คนคะ5คนนั่นเอง นะคะ ป.2 มีเท่าไหร่คะเราก็มาดูนะคะ5แล้วมันเพิ่มมา1 2 3เพิ่มมาอีก3เส้นก็เป็น8นะคะตรงนี้นักเรียนอาจจะใช้ไม้บรรทัดทาบดูก็ได้นะคะเพื่อความแม่นยำป.3 นะคะก็ประมาณ11นะคะป.4 นะคะก็13ป.5 ตรงเส้นพอดีเลย10นะคะป.6 เกือบจะถึง20แล้วเหลืออีกขีดเดียวใช่ไหมก็คือ19นั่นเองนักเรียนก็จับเลขทั้งหมดมารวมกันนะคะได้66คน ข้อที่4นะคะนักเรียนชั้นป.6 ยืมหนังสือมากกว่าชั้นป.1 เท่าไหร่ป.6 มี19ป.1 มี5จับมาลบกันนะคะก็จะรู้ความต่างก็คือ14คนค่ะ ข้อที่5นะคะสัปดาห์นี้มีนักเรียนยืมหนังสือเฉลี่ยชั้นละเท่าไหร่ การหาค่าเฉลี่ยครูสอนไปในคลิปที่แล้วแล้วใช่ไหมลูกหาค่าเฉลี่ยก็คือเราจะดูจำนวนข้อมูลถ้ามีข้อมูลอยู่5ข้อมูลเราก็จับทั้ง5ข้อมูลมารวมกันแล้วหารด้วย5นะคะก็หารด้วยจำนวนข้อมูลนั่นเองถ้ามี10ข้อมูลก็จับทั้ง10มารวมกันแล้วหารด้วย10อย่างอันนี้มีกี่ข้อมูลลูก มี6ข้อมูลใช่ไหมคะซึ่งผลรวมเนี่ยเราคิดไปแล้วในข้อที่3ก็คือ66เราก็ต้องเอาไปหารด้วยเท่าไหร่ลูก มี6ข้อมูลก็หารด้วย6นะคะ ตอบ11คนค่ะ เรียบร้อยนะคะหน้านี้เรามาดูที่หน้า 95 บ้างคราวนี้เราจะลองเขียนแผนภูมิแท่งกันค่ะ เขามีข้อมูลมาให้ก็คือจำนวนเงินที่เด็กหญิงชูใจออมตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะก็จะมีวันกับจำนวนนะคะ แน่นอนเราก็ใส่ชื่อหัวข้อลงไปก่อนเลยจำนวนเงินที่เด็กหญิงชูใจออมตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ แกนตั้งก็คือจำนวนนะคะจำนวนเป็นบาท แกนนอนก็คือวันนะคะตรงนี้ครูอาจจะใส่ผิดนะคะไม่ต้องมีหัวลูกศรนะคะแกนนอน ชึบคราวนี้เราก็มาใส่เลยค่ะ เรามาดูข้อมูลก่อนนะคะอย่างแรกที่นักเรียนต้องรู้คือข้อมูลว่าเราจะเขียนช่วงข้อมูลเท่าไหร่เราก็มาดูตัวเลขน้อยสุดคือ9ใช่ไหมคะสูงสุดคือ14เพราะฉะนั้นเราสามารถ อันนี้ครูก็เลยเพิ่มทีละ2นะคะ โดยที่ครูเป็นช่องเป็นช่องเห็นไหมลูกแสดงว่า1ช่องเนี่ยเท่ากับ1ใช่ปะนี่เป็น1 2 3 4 5 6แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะส่วนแกนนอนก็ต้องเป็นวันนะคะก็ต้องมีจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะคะอย่างวันจันทร์เนี่ยเขามี10บาทใช่ไหมลูกก็วาดกราฟแท่งมาถึงเลข10นะคะวันอังคารมี14แล้วก็วาดให้ถึง14นะคะวันพุธมีเท่าไหร่15เกิน14มา1ช่องปุ๊บได้15แล้วนะคะวันพฤหัสมี9เราตรงนี้8ใช่ไหมลูกก็ต้องเพิ่มอีกช่องหนึ่งเป็น9นะคะวันศุกร์มี13ก็เพิ่มขึ้นไปเลยถึงตรงนี้ตึ๊บ13เรียบร้อยค่ะแค่นี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ นะคะแผนภูมิแท่งของเรา คราวนี้นะคะมาดูแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบบ้าง ลักษณะต่างกันยังไงแท่งเปรียบเทียบกับแท่งปกติก็คือแท่งเปรียบเทียบนะคะแต่ละข้อมูลจะมี2กับ2แกนนั่นเอง อันนี้นะคะเป็นเรื่องของ น้ำหนักเฉลี่ยของนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะซึ่งตรงนี้ข้อมูลเนี่ยครูลองสังเกตดูแล้วข้อมูลชายกับหญิงนะคะน้อยที่สุดเนี่ยมันอยู่ที่24นะคะมากที่สุดอยู่ที่44เพราะฉะนั้นครูก็เลยย่นระยะนะคะตั้งแต่0ถึง20ตรงนี้นะคะเราจะไม่สนใจเราใส่เข้าไปก่อนนะคะแล้วเราก็เพิ่มขึ้นทีละ5นะคะ ก็จะได้ถึง45พอดีเลยเห็นไหมคะแต่คราวนี้ ช่องสเกลมันเนี่ย จาก0จาก20ถึง5ถึง25เนี่ยมันห่างกัน5ใช่ไหมลูกขอโทษทีนะคะครูพูด <laughs> เราก็เลยต้องมาขีดเส้นให้มัน นะคะครูก็เลยขีดเส้นเข้าไปข้างใน4เส้นนะคะมันเป็น21 22 23 24แล้วก็25เพื่อความชัดเจนในการเขียนนั่นเองนะคะซึ่งแต่ละช่องเล็กๆเนี่ย นักเรียนก็ต้องทำให้มันเท่าๆกันด้วยนะคะอาจจะใช้ไม้บรรทัดวัดเอา นะคะ ส่วนข้างล่างนะคะจะเป็นอายุนะคะ6 7 8 9 10 11 ปีนะคะ ขอลบตัวศูนย์ตัวนี้ออกก่อน คราวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วได้2แกนเรียบร้อยเรามาใส่แผนภูมิกันได้ยัง อันนี้เป็นแผนภูมิเปรียบเทียบมีชายกับหญิงเราต้องกำหนดก่อนนะคะครูให้สี่เหลี่ยมสีฟ้าเป็นผู้หญิงสี่เหลี่ยมสีม่วงเป็นผู้ชายนะคะแล้วเราก็มาเริ่มทำกันเลยที่อายุ6ปีมาดูนะคะ6ปีผู้หญิง24ผู้ชาย25วาดกราฟขึ้นมาเลยค่ะผู้หญิง24นะคะก็อยู่แค่ขีดนี้ผู้ชาย25พอดีขีดตรงนี้พอดีนะคะคราวนี้แต่ละช่วงเนี่ยระยะห่างนักเรียนควรจะทำระยะห่างให้เท่ากันนะคะอันนี้ครูให้เว้น1ช่องแล้วค่อยมาเป็น7ปีนะคะผู้หญิง26ปึ๊บขึ้นมา ผู้ชาย28นะคะแล้วก็เว้น1ช่อง8ปีผู้หญิง30นะคะผู้ชาย31 9ปีนะคะผู้หญิง31นะคะและผู้ชาย33ต่อไป10ปีนะคะผู้หญิง37และผู้ชาย38นะคะ11ปีผู้หญิง42และผู้ชาย44ปี นะคะแค่นี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะได้ แผนภูมิเปรียบเทียบนะคะ แค่นี้เองนะคะสิ่งที่นักเรียนต้องมีนะคะแกนตั้งแกนนอนนะคะ ชื่อของมันนะคะว่าเกี่ยวกับอะไรนะคะ แค่นั้นเองไม่ยากนะคะ ต่อไปนะคะเรามาลองอ่านกราฟ เส้นกันบ้างหน้า107นะคะถ้าเกิดเขาถามมานะคะนี่เป็น กราฟของปริมาณของเสียอันตรายจากโรงงานอุตสาหกรรมนะคะปี2550ถึง2558ข้อที่1ถามว่าของเสียอันตรายจากโรงงานอุตสาหกรรมมีปริมาณมากที่สุดที่ปีพ.ศ.ใด อันนี้ง่ายๆเลยเราก็มาดูที่จุดไหนมันสูงที่สุดล่ะ จุดที่สูงที่สุดคือจุดนี้ใช่ไหมคะปี2555นักเรียนก็ตอบปีลงไปเลย2555นะคะของเสียอันตรายจากโรงงานอุตสาหกรรมในปี2558มีปริมาณเพิ่มขึ้นจาก2552กี่ล้านตัน นี่ปริมาณเป็นล้านตันอยู่แล้วใช่ไหมลูกเพราะนั้นแค่จับมาลบกันก็พอเรามาดู58ก่อนนะคะ58ปุ๊บขึ้นมา คราวนี้จะให้ง่ายนะคะเรามาใส่ตัวเลขแต่ละจุดไว้ก่อนเลยดีกว่า2550มีเท่าไหร่ลูกเกือบจะถึง 1.5 แล้วใช่ไหมคะก็คือ 1.4 ตรงเนี้ยเรามาดูกราฟนะคะกราฟมันเพิ่มขึ้นทีละ 0.1 เนี่ยนะคะ 0.5 ใช่ไหมคะแต่พอเป็นส่วนย่อยเนี่ยมันคือทีละ 0.1 ใช่ไหมลูก 0.1 0.2 0.3 0.4 0.5 แล้วก็ 0.6 0.7 0.8 0.9 เป็น 1 แล้วก็ 1.1 1.2 1.3 1.4 ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตัวนี้คือ 1.4 นะคะ 1.4 เพราะฉะนั้น2551 ก็จะเป็นเท่าไหร่ลูก 2.5 นะคะ2552 ก็จะเป็น 2.3 2553 ก็จะเป็น 2.4 2554 เห็นไหมลูกมันเกินมา2เส้นก็เป็น 2.7 นะคะ2556 ก็เป็น 2.8 25คุณพูดผิดนะคะ2555นะคะเป็น 2.8 2556 เป็น 2.7 ซึ่งตรงนี้ก็ 2.7 เหมือนกัน 2558 ใส่ไปเลยแล้วก็ 2557 นะคะก็เป็น 2.1 เรามาดูกันค่ะเปรียบเทียบ 2558 กับ 2552 ใช่ไหมลูก58 มาดูที่ 58 เท่าไหร่ 58 2.7 52 2.3 นะคะเอามาลบกันนะคะ7ลบ3เหลือ4นะคะ อันนี้ครูใส่ผิดขอโทษทีนะคะเปลี่ยนเป็น4เพราะนั้น2ลบ2เป็น0ตอบ 0.4 ล้านตันนะคะ ข้อที่3นะคะของเสียอันตรายจากโรงงานอุตสาหกรรมปี 2557 มีปริมาณลดลงจากปี 2556 เท่าไหร่ 57 มีเท่าไหร่ล่ะเราก็มาดู นะคะ 2.1 ลดลงจาก 2.7 เท่าไหร่ก็จับมาลบกันใช่ไหมคะ 2.7 ลบ 2.1 นะคะคำตอบก็คือ 0.6 ล้านตันนั่นเอง ข้อที่4นะคะปริมาณของเสียอันตรายจากโรงงานอุตสาหกรรมมากที่สุดกับน้อยที่สุดต่างกันเท่าไหร่เรามาหามากที่สุดกันค่ะมากที่สุดก็คือ 2.8 ใช่ไหมคะส่วนน้อยที่สุดจุดไหนอยู่น้อยสุดก็คือ 1.4 นะคะหาความต่างจับมาลบกันนะคะ ดูทศนิยม8ลบ4เหลือ4นะคะ2ลบ1เป็น1ตอบ 1.4 ล้านตันนะคะ มาดูข้อที่5นะคะของเสียอันตรายจากโรงงานอุตสาหกรรมตั้งแต่ปี 2550 ถึง 2558 มีปริมาณทั้งสิ้นกี่ล้านตันอันนี้นักเรียนจับมาบวกกันทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ตอบมานะคะข้อนี้ตอบได้ 21.6 ล้านตันนั่นเอง นะคะ ไม่ยากเลยนะคะมองกราฟนักเรียนมองเป็นแล้วเนาะ คราวนี้เราลองเขียนกราฟกันบ้าง นะคะเขียนกราฟเส้นนะคะจากข้อมูลที่กำหนดก็คือ ปริมาณขยะมูลฝอยที่นำมาใช้ประโยชน์นะคะของประเทศไทยในปี 2554 ถึง 2559 นะคะมีปีพ.ศ.มาให้กับปริมาณแต่ละปีมาให้นะคะหน่วยเป็นล้านตัน อย่างแรกเลยเราก็ใส่ ชื่อหัวข้อก่อนนะคะก็มีแกนตั้งนะคะเป็นปริมาณล้านตัน และแกนนอนเป็นปีนะคะตรงนี้ไม่ต้องมีลูกศรนะคะ เรามาดูนะคะจากข้อมูลเนี่ยมันเริ่มที่ 4.1 ใช่ไหมคะน้อยสุดสูงสุดที่ 5.8 นะคะครูก็เลยแบ่งสเกลนะคะโดยมีการย่นระยะให้มันเริ่มที่ 0 นะคะมาหาที่ 0.4 เลยแล้วตรงนี้ครูค่อยเพิ่มขึ้นทีละ 0.1 เอ้ยพูดผิดนะคะ 4.0 นะคะตรงนี้ครูค่อยเพิ่มขึ้นทีละ 1 กลายเป็น 5.0 และ 6.0 ซึ่ง แสดงว่าแต่ละช่องเล็กๆเนี่ยมันก็คือ 4.1 4.2 4.3 4.4 4.5 ใช่ไหมลูกขอโทษทีนะคะ หาย ตอนนี้เป็น 4.5 ใช่ไหมลูก แล้วก็ 4.6 4.7 4.8 4.9 5.0 ใช่ไหมคะแต่ละช่องเนี่ยก็เพิ่มขึ้นทีละ 0.1 นั่นเอง แกนนอนนะคะก็จะเป็นปีพศนะคะ โดยให้เราเลือกเส้น นะคะนี่เป็นปี 254ครูก็เว้นเส้นหนึ่งแล้วก็ปี 255 เว้นเส้นหนึ่งปี 2556 เว้นเส้นหนึ่งนะคะไล่ไปเรื่อยๆคราวนี้วิธีการเขียนกราฟง่ายมากเลยเราก็มาดู 254 4.1 ล้านตันใช่ไหมคะเราก็ไปหา 4.1 อยู่ตรงไหน 4 อยู่ตรงนี้ 4.1 ก็จุดนี้จุดเอาไว้ก่อนนะคะ 2555 5.3 ก็ไปหาที่ 5.3 ใช่ไหม 5.1 5.2 5.3 แล้วเราก็จุดเอาไว้ก่อน นะคะปี 256 เท่ากันเลย 5.3 เท่ากันนะคะ 2557 นะคะเท่าไหร่ลูก 4.8 ลดลงมานี่ 4.5 ใช่ไหมคะ 4.6 4.7 4.8 นะคะปี 2558 4.9 ก็เพิ่มเข้ามาอีก1นะคะ 2559 เท่าไหร่ลูก 5.8 นะคะนี่ 5.5 5.6 5.7 5.8 เสร็จหรือยังคะ ยังไม่เสร็จนะคะนักเรียนต้องลากเส้นก่อนนะคะลาก2554ไป2555นะคะก็ลากไป จนครบทุกจุดนะคะแค่นี้ละค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ได้กราฟออกมา คราวนี้นะคะภาระงานที่คุณครูจะสั่งนักเรียนให้ทำนะคะก็มีหน้า97 98นะคะ100 101แล้วก็หน้า110ค่ะ เรามาเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะ สัปดาห์หน้านะคะสวัสดี สำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ